ตัวนี้นะ หูฟังนี่อยู่ในเคสสีดำ มันจะมีแง่งข้างบนโผล่มา เพื่อช่วยให้มันกระชับหู
Let's see how y'all dig this here.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องณรงค์กลับมา รีวิวของอีกแล้ว นี่ตัวนี้ หูฟังเรียกว่าอะไรวะ หูฟัง true wireless ตัวนี้นะ กลับมารีวิวหูฟังอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบที่แล้วที่เคยรีวิวไปตัวนี้ JBL June มัน ได้ลาโลกไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยห้อยไว้ตอนนี้เหนียวเลย ตัวนี้นะครับ เกิดจากการใช้งานที่ไม่ดีของผมนั่นแหละ ก็ใช้ได้มาประมาณ 1 ปี แล้วมีอยู่วันหนึ่งอ่ะใช้แล้วจนแบตมันน่าจะเหลือศูนย์แล้วก็ฝืนเปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งพอเอาไปชาร์จนี่กลายเป็นชาร์จไม่เข้าเลย อย่างที่รู้คือพวกแบตพวกนี้มันไม่ควรใช้ให้มันจนหมดเกลี้ยง ยิ่งแบตก้อนเล็กๆมีโอกาสที่มันจะพังได้ง่ายกว่า แล้วหมดประกันพอดี ก็เลยเลิกใช้เลย เปลี่ยนยี่ห้อ นี่ ตัวนี้คือตัวล่าสุด คือก่อนที่จะมาใช้ตัวนี้หลังจากที่ JBL พังไปแล้วนะ ผมไปซื้อยี่ห้ออะไรวะ เช็คแป๊บนึง Tronsmart เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกัน เดี๋ยวอ่านผิด เดี๋ยวโชว์โง่ ก็คือจะเป็นรุ่น earbud เหมือนเดิม ตัวนี้ก็ earbud เหมือนกัน ผมชอบใส่ earbud ก็ตัวนั้นเท่าที่อ่านรีวิวมานะ เขาบอกว่าตัวนั้นเป็นรุ่นที่มีติดตั้งไมโครโฟนเยอะสุด แล้วคิดว่าน่าจะคุยได้ดี ก็เลยซื้อมาใช้เสียงคุณภาพใช้ได้เลย ไม่ต่างจากตัว JBL เลย แต่ว่าพอคุยโทรศัพท์ใช้งานจริงอะ ปลายทางบอกว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่ เสียงเบา เวลาคุยก็คือใส่หูฟังข้างหนึ่งคุยข้างหนึ่งเอามาถือเป็นไมค์เงี้ย ก็ประยุกต์ใช้ไป แล้วก็มันก็ลาโลกไปอีกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามีคนเอาไปใส่แล้วก็ทำหล่นแล้วหูก็แตกกระจาย ผมก็เลยต้องซื้อตัวใหม่ เนื่องจากว่าไอตัว Tronsmart ถูกป่ะตัว Tronsmart อะเสียงดีก็จริงแต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่าเปิดเสียงมันดังเต็มที่เลยนะ ก็ยังรู้สึกว่าเสียงมันเบาอยู่ พอมันลาโลกแล้วปุ๊บก็เลยรีบสั่งตัวนี้มาเลย เดี๋ยวมา เปิด แกะกล่องดู อ้าวชิบหาย โบครับไม่ใช่ ไหนวะ ไว้ไหนวะ
Run.
เอาหูฟังอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวหูฟังผมไปวางไว้ที่โซฟาตรงนู้นนะครับ ก็ กล่องแกะออกมาก็ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นของที่ เป็นอ c เซสซอรี่ที่มันให้มาด้วยก็จะมี สายชาร์จ ที่เป็นชาร์จด้วย USB-C นะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่มาครอบหูอีกทีหนึ่งอะเป็นทรงประมาณนี้ ต้องทำงี้ป่าวะ ทรงประมาณนี้เอาไว้แบบ น่าจะไว้เหมาะสำหรับ ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้สองข้างแล้วก็ ไม่ใช่สองเป็นสี่อ่ะหมอมันเป็นไซส์ของมัน มีสองไซส์นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็ช่างมันถือว่าบอกแล้วกันว่ามันมี2ไซส์ ส่วนตัว หูฟังนี่อยู่ในเคสสีดำ การเชื่อมต่อก็ เหมือนบลูทูธทั่วไปซึ่งมันไม่เหมือนกับ AirPods นะก็คือ เอาออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็เปิดโทรศัพท์แล้วก็ไปที่บลูทูธแล้วกด Connect ได้เลยแค่นั้นเอง ใช้ได้ทั้ง Android ทั้ง iOS ซึ่งผมใช้ iPhone อยู่ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา เอาออกมาก็สามารถ Connect ได้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากการ Connect ครั้งแรกไปแล้วครั้งต่อมาก็เพียงแค่เปิดฝาแล้วก็ เอาหูฟังออกมา จึ๊กโอ้ยมือเดียวลำบาก มันก็จะทำการเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวหูฟังเนี่ย มันจะเป็น ทรงแบบนี้นะ มันจะมีแง่งข้างบนโผล่มา เพื่อช่วยให้มันกระชับหู ใส่แล้วหลุดยากขึ้น ซึ่งไอ้แง่งตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นแง่งที่เป็นตัวครอบหูนะ มันเป็นแง่งที่มันเป็นแง่งของหูฟังจริงๆ อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งและตัวแง่งตัวนี้ก็มาครอบอีกทีหนึ่งซึ่งจะยาวกว่าไอ้แง่งหูฟังนิดนึง ก็คือหูฟังมันไม่ใช่แบบเป็นกลมๆเรียบๆมุมไหนถึงจะชัดวะเนี่ย ตรงนิ้วผมพอดีนะ เก็บเข้าไปต่อ ตอนใส่ก็จะยัดเข้าไปแล้วมันก็จะไป ง้างอยู่ที่หูตรงเนี้ย มาดูสเปคมันก่อนดีกว่า ไม่ได้บอกชื่อยี่ห้อเลยลืม ยี่ห้อน่าจะอ่านว่า defunc หรือว่า defunc อะไรประมาณนี้ defunction อะ defunction to go slim มีหลายสีอยู่นะครับเดี๋ยวดูซิมีสีอะไรบ้างสีก็จะมีที่เขา list มานะเดี๋ยวผมอ่านหน้าจอนี้ก่อนสีมีสีดำขาวน้ำเงินแดงเขียวชมพู ซึ่งผมซื้อสีดำมานะครับ ก็สเปคคร่าวๆไม่ต้องละเอียดมากนะ ก็ ตัวเคสมีแบตเตอรี่อยู่ 450 มิลลิแอมป์ชาร์จหูฟังได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ตัวชาร์จก็คือใช้ USB-C ที่มันแถมให้มาเมื่อกี้นี้แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยรวมหูฟังอ่ะหนัก 42 กรัม ตัวหูฟังเองเมื่อชาร์จจนเต็มแล้วจะใช้ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและการใช้งานก็คือถ้าเปิดเสียงดังมันก็อาจจะใช้ได้น้อยหน่อย แล้วก็รวมกับตัวนี้แล้วตัวนี้จะใช้ได้ กับตัวเคสแล้วคือใช้ไปชาร์จไปก็จะใช้ได้ประมาณ 22 ชั่วโมงนะครับ ตัวเคสใช้ได้ประมาณ 18 ชั่วโมง 18 ชั่วโมงหมายถึงว่าเอามาชาร์จที่หูฟังนะ standby ได้ 45 ชั่วโมงครับ ตัวหูฟังเนี่ยชาร์จจาก0ถึง 100%ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ มาถึงเรื่องคุณภาพเสียง แบบบ้านๆของคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเสียงของผมก็คือก็ถือว่ามันก็เสียงดีนะ ดีกว่า Tronsmart แล้วก็ผมว่าไม่แตกต่างจาก JBL เท่าไหร่ ซึ่ง JBL ผมก็บอกว่าตอนนั้นมันคุณภาพไม่ได้ต่างจากearpod ใช่ไหม อันนี้ก็ถือว่าเสียงดีใช้ได้ ตอนที่ผมซื้อผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวัน พุธที่แล้ว ซื้อที่ 1,490 บาท แล้ววันนี้ ตอนนี้ แม่งขาย 1,090 บาท อะไรกันวะ เพิ่งซื้อเองอะ่ะ แม่งลดราคาอีกแล้ว ส่วนในเรื่องความดังของเสียง เพราะว่าผมบอกว่าตัว Tronsmart ผมรู้สึกว่าเสียงมันเบา แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าเสียงมันดัง มันดังขึ้นกว่าเดิม ถ้าเทียบกับตัว Tronsmart นะ เดี๋ยวจะลองเปิดเสียงดังๆดู นี่คือเปิดเสียงดังสุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไมค์หรือเปล่า ถ้าไม่เข้าผมจะตัดตรงนี้ทิ้งไป สมมติถ้าเปรียบเทียบว่า อันนี้ความดังอยู่ที่ประมาณ 10 ตัว Tronsmart อาจจะได้ประมาณสัก 8 กว่าๆ ซึ่งตัวเนี้ยผมรู้สึกเลยว่ามันดังกว่า เอาเฉพาะความดังอย่างเดียวนะ ส่วนเรื่องเสียงดีก็ดีกว่านิดนึง เทียบไปแล้วนี่หว่า ช่างมัน มาถึงจุดที่ผมไม่ชอบตัวนี้นะ ก็คือกลายเป็นว่าไอ้แง่งที่มันทำมาเนี่ย ที่มันช่วยยึดหูเนี่ย มันทำให้เวลาผมใส่ไว้นานๆ นานในที่นี้คือเนี่ยใส่อย่างเงี้ยใช้งานประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะใส่โดยไม่ถอดเลยอะผมก็รู้สึกว่าหลังจากถอดมาแล้วเอามือกดตรงหูอะรู้สึกว่ามันล้าๆมันปวดๆบางทีแบบยังไม่ทันเอาออกอะต้องเอาหูฟังออกเพราะรู้สึกปวดหูจากการที่มันง้างที่หูตรงเนี้ยนี่คือจุดที่ผมไม่ชอบ แต่เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นคนที่ฟังเพลงแบบตลอดเวลา เพราะว่าต้องนั่งทำงาน พออยู่บ้านก็ไม่ได้ใช้หูฟังแบบนี้ก็เลยยังพอรับได้ แต่ถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วต้องใส่อันเนี้ยฟังยาวๆอ่ะอาจจะทรมาน เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยใช้หูฟังอันอื่นมา ไม่เคยรู้สึกว่ามันจะปวดในการใส่ต่อเนื่องแค่ 2-3 ชั่วโมง ส่วนใหญ่จะปวดก็ ต่อเมื่อใส่แบบประมาณ 8-9 ชั่วโมง คือใส่ทิ้งไว้เดินทั้งวันอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มรู้สึกปวดหรือเมื่อยหู ซึ่งนี้มันรู้สึกว่ามันดีไซน์ตรงนี้มา มันทำให้ปวดหูง่ายกว่าเดิมสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าตัวเองแบบใส่หูฟัง ปกติที่ไม่มีตรงเนี้ยหรือว่าใส่ earpod หรือ airpod แล้วรู้สึกปวดหูอ่ะอันนี้อาจจะทำให้ปวดกว่าเดิม ปวดนี่ไม่ใช่จากการที่มันอัดหูอะไรเงี้ยปวดจากมันปวดที่เปลือกหูที่อะไรที่ใบหูนี่เลยอ่ะเนี่ยคือข้อเสียของอันนี้สำหรับผมนะ แต่นอกนั้นถือว่าโอเคหมด เดี๋ยวรอมันพังก่อนค่อยซื้ออื่นก็คงไม่กลับมาซื้อเพราะว่าปวดหูแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นอื่นของมันที่มันไม่มีอันเนี้ย ผมก็ยังจะใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะ เพราะเสียงมันก็ดังดี มีอะไรที่ต้องบอกไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรมารีวิวอีกดีหาแถวนี้ก่อน นี่มี โมเดลจากจีนเหมือนเดิม ผมซื้อมาอีก 2 ตัวยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยว รอบหน้าเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปกันนะครับ สวัสดีครับ